โอ้มันจะเข้านานโอ้โห โอ้ โอ้ โหลดก่อนอะไร
อืม
เฮ้ยอืมจะตัวใหม่กูหน่อยอะไรบะบะโอ้ยเฮีย โอ้ช่วยด้วย โอ้ อะไรฮึบ เวลามึง อืมว้าว เฮ้ยเอ้าใช้ยังไงวะกูลืม อะไรอ่ะ หืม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  ว้าว ขี้นิ่ม เฮ้ยหลบอ่าบะบะ ไอ ไอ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 
โอ้ย เราไปพี่
เฮ้ย เฮ้ย เราได้ไงอ่ะเอ้ยโป อืมอู้
โอ้ย
ฮึบวางไปหาอ้าวแย่ละโอเค
อะไรพี่
ฮึบ ไปแล้วจ้า อ้าวอืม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 โอ้ยโอ้โหโอ้โห
เดี๋ยว เออยี่หวาน ยี่หวานยี่หวาน
โอ้โห
โอ้
ที่สุดโหดไอ้น้อง
ย
เอ้ยไปละ โอเคชิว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 
โอ้ ย
ชิวโบชิวโบ เฮ้ยกระเด็นสวยเฮีย อ่า บ้าบ้าบ้า
แล้ว
บ้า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  อืม โอ้ยโอ้โห โคตรมันโคตรดีว่ะจริงเฮีย ฮึบ อืมตาย เออตายแล้วน้อง
เออ
ไอไอไอเออไอใช่มึงบ้าหรือเปล่า
พี่กู พี่กู
เฮ้ยอะไรมันคือนักล่าลพี
โอ้
ไอเป๊ปซี่แมนอะ ฮึบ ปั๊บ ตาย โอ้โหโอ้โหเอเทพปัญญาอ่อนมึงอะนอนไปดิมึง นิ่มนิ่มนิ่มไอ้เหี้ยเอ้ยไปแล้วจูมาอยู่แล้วจ้า กายร่างอะไรปัญญาอ่อนลงไปละ
เออเออ
ฮึบ อืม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  อืมอืม
ไม่ไหนวะ
ออกเกมแล้ว
อ๋อไม่เอาเอาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ออกเกมแล้วไงโอเค อืม
เฮ้ย ทันไม่ได้
อืม อืมกระเด็น
โอ้ย
อืม
เป็น
บ้าโอ้โห ตาย อะไรอะไรอะไร หืม ฮึบลีเลือด
วันจุดกรรมการ
โอ้ ลงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย ยังยัง
ลิงกังกูรีกูรีวาชาลิงกังกู ลิงกังกู โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
what the fuck
อิ่ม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 เลยอ่ะ
อืมอืมอืมอิ่มจริงเฮียอิ่มจริงเฮีย เชียไม่ได้เข้าแบบนี้มาอย่างนานว่ะ อัปเดตมาคงมาครบเลยเว้ยแม่งโคตรดีตอนนี้เหมือนอัปเดตมาครบแล้วว่า skill Jun หรือ skill จันเนี่ยเออครบมาหมดแล้วทั้ง ulti บอกเลยว่าต้องเตรียมลงเตรียมลงเตรียมชงเตรียมใช้อ่ะแล้วก็มีตัวละครใหม่มาหนึ่งตัวว่ะก็คือตัวนิ่มตัวนี้ไงอ่า แล้วกูต่ออืมปะปะ
โอ้ย
เจอกูแน่นิ่ม อืมอ่า
อือ
ปะปะปะวิธีการเอาตัวรอดสองประการประการที่หนึ่งเอาตัวนิ่มก่อนอืม
อะไรดิ
ทดลอก เจ็บดิมึง เฮ้ยโอเค อึงอะไรอยู่มีทำไรโอเคเออสวยน้องโอเคได้ละ
เฮ้
โอเคโอ้ อืมเราใหม่เดี๋ยวค่อยใช้น้อง ทุกคน โอ้โหโอเค เกือบแล้วลิงกังกูรีกูรีอ่ะ สวยน้องอืม ว้าว ทำไรเฮ้ยโอ้ ได้เหรออ้า
ได้อย่างนี้ไง
บ้ามาแล้ว
อืม
ได้เวลาแล้วลันเนอร์
รันไปไหนเอาเลยโฟก
เอ อเออเออ ไอ้เหี้ย
ผมขอฟันให้มา อืม
เรียบร้อยกล้วยเดือปอกเปลือกไอ้น้องสวยน้องสวยน้องสวยเฮีย บ้าปะ อืมมึงมาปอกกล้วยกล้วยเข้าปากอะน้อง อืม ทำอะไร ปะปะปะอืมอืมนอนนะน้องอ่าบะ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  เฮ้ยกูลืมแล้วเล่นยังไงแต่งได้แน่นอนอืมกระเด็น เอ
ลบอะไร
อเฮียละ สวยเฮีย จริงเฮียจริงเฮียจริงเฮีย
อืม
วิธีการตลอด
เฮ้ย ไม่ต้องรัก
อืมวิธีการตลอด
พี่บอกรักพี่ล่ะบอกรัก
อืมเออ แย่ละแย่ละ
พี่บอกพี่
เออแย่ละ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 กระเบซีโอ้
รักอ่ะพี่ รัก
อะไรอยู่ไหม
อย่างรัก
กวางนี้หักระดับไปแล้วยูยู ว้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ฮึบอืม
เฮ้ย
อืมปะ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 เยี่ ไปแล้ว
พี่
กลับมาเกิดโอเคอย่าแล้ว โอเคเฮีย อะไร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 หายเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยไม่ไต่โอ้โอ้โอ้นี่เคาน์เตอร์กูเห็นใน TikTok อยู่
เกือบแล้ว
ฮึบดูกูหลอก อืมลงไปเลยนางกูลงไปก็ได้อุ้ย เกือบแล้วเกิฮึบ อ้าวแย่แล้วโอเคอุ้ยโอ้โหโอเคชิว
อืมปาด
อะไรอะไร
ปาดเค้กหน้ากล้วยอ่ะ
อืมอ้าว
โอ้
เอกหน้าคุยจริงปาดหน้าคุยจริงไอ้น้องอุ้ยลงไปข้างล่างแล้วเลยดีไงปาดหน้าคุยเลยนางปาดหน้าเค้ก
เอ้า โอ
เรียบร้้อยอุ้ยแล้วกูรอดว่ะเชื่อ is over จริงอุ้ย โอ้โห โอ้ ตาย
พี่อ่ะ
ไม่ได้ปะโอ้ finisher ไม่ได้ว่ะโอ้เสียดายจังแต่รู้กูรอด
ใช่
มันตายเลย
ว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
นี่อย่างเงี้ยอะไรนังอืม
ฮึบอ่ะฮึบอ่ะ
ฮึบ อืม กูฮึบอืมอืมประกาศที่หนึ่งได้เวลา
โอ้โอ้โอ้
let's go ได้เวลาก็ได้เฮียมือไหน
พี่ไก่ พี่ไก่พี่ พี่ไก่รับผมมาพี่
ได้ตกลองอัติแล้ว มาดิเป็นยังไงวะอัติ
พี่ไก่รับผมมา
ทำอะไรยูมิ
พี่ไก่รับผมมาพี่
skill สอง ได้ก็ ท่าเดิมเลย skill สองอ่ะบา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 อืม ตายโอเคไม่ตายเหรอแล้วตายตาย skill สามเฮ้ยไม่โดนเขาแต่โอเคอย่าแล้ว
<laughs>
อย่าแล้ว
อืม
โอ้เย่ เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยอะไรอ่ะ บ้าบ้าบ้าอี
เอ๊ะ
ไป
โอ้
อื
ตาย
มกูกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วไอ้นางท่าที่หนึ่ง
ลอยเลย
จะตาดะเนย
เอามามันเนี่ย
ยูอืมอืมกระเด็น อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร มันคืออะไร มันคืออะไร โอเคลาก่อน ฮึบอุ้ย skill สามอุ้ยเชี่ย
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
โดนอ่ะอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ย
โอ้ โหยี่คนดีอ่ะ อุ้ยโอ้โห เอา
โอเคโอเคไม่รู้
เคาน์เตอร์เจอกูไอ้แฟซี่อ่ะมึงมึงหิวเหรอมึง
โอ๊กไอ้เหี้ย
อุ้ย เออโคตรกันเนี่ยเออรู้แล้วโดนกูอุ้ยตายอุ้ยเท่จริงนะน้องเชี่ยสุดโหดเลยว่ะ อืมมันกันไม่ได้ อืมอีกตัวฟซี่นี่โคกเหรออืมส้นตีนบะ ตาย
โอ้ย
ฮึบเฮ้ยโอ้โหลุงนี้แม่งจะฟินเชสกูสี่แม่งเลยอะจริง มันอยู่มีไปไหนแล้วน้อง
อ่ะ สเต็ปแบบอันนี้ไงเลือดไม่เขียวกูไม่สู้อ่ะพี่
โอเคน้องโอเคน้องอ่า เริ่มเขียนเรื่องกูไม่สู้เหรออุ้ย
เอออะไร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 พี่
เฮ้ยไอ้จี้ เอฟซีอยากตายเออไอ้บัสซี่เครียดอะไรโคกหรือถูกแล้ววะเออโคก อย่าละอย่าละอย่าละโอ้ยโอ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยไม่โดน
นี่โดนโคกแค่เนี่ยโดนโคกแค่
โอ้ ยไอ้เชี่ย กระเด็นเลยก
อืมู
มาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่กูได้ลองเล่นตัวใหม่แล้วมาดิแม่งตัวใหม่อุ้ยมี skill ครบเลยว่ะเชี่ยขาดแค่ ulti
เป็นไง เปลี่ยนเป็น
มาไงยูมิอยากเจอเปล่าอยากเจอป่ะน้องศึกตัวใหม่อ่ะอืม
เออ
อืมเอ้ย
อะไรอะไรพี่อะไร
อะไรล่ะน้องแล้วทำไม ปึ๊บป้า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 โอ้ย skill หนึ่งอ่าไม่เป็นไรพี่ลอยพี่ลอยไงพอพี่ลอยมาปุ๊บพี่จะมีของมาเสิร์ฟแล้วบะ
อ่าบล็อกได้บล็อกได้อ่า
<laughs> ร้องเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกระเด็นไปทางนี้เหรอ ไม่รู้เว้ยซึ่งแม่งแต่เป็นเท่มากเลย skill สองอ่ะอืมโอ้ยโอ้ยไอ้เชี่ยตัวแม่งโหดจังวะเอาดี
โอ้ย
ตัวมันโกงมาเลยนะ จี เอ็ม เฮ้ยเชี่ยแล้วอ้า
โคกโคยโคยโคก
อืมอืมอืมบ้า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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ตายไม่ตาย
อืมโอ้โห เชี่ยสุดโหดแล้ววะหลักกระตาซะเฮ้ย
<laughs> ยังไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อไอ้นี่
อ่า
มันแปลร่างเป็นตัวเขียวเป็น creeper เหี้ย เหี้ยละ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ creeper มันคือ spike เหรอ อืมอุ้ยโอ้โหอุ้ยหลบก่อนนะน้อง
มันคือ
อืม
มันคือม็อบแทงจูอะพี่
มาเถอะจูเฮียนะมึงโอ้ย เชียละหลบ
เฮ้ยหลบทำไมโอ๊ย
อืม อุ้ยโอ้โหกูโดนแค่เตะพอดีวะเชียเกือบตาย
ฟังอีก
ลิงกังกูนี่แต่เมื่อกี้ skill หนึ่งมาลอยได้ก็นั้นบ้าบ้าบ้าเดี๋ยวกูพามึงลอยเอง
เอ้ย
เชี่ยโคตรโหดเลยว่ะพี่เฮ้ยท่าไหนวะนี่อะ
อืมเดินดิ
จะ
นี่นี่นี่มัน
แต่นี่ก็เด่นแน่
อืม
บ้าบ้าบ้าโอ้โห โอ้โหโคตรโหดเลย อะไร อืมห้าวหรอโอ้โหโอ้โห โคตรโหดเลยว่ะเชี่ยโคตรเท่อะน้อง เท่จงเท่จริงว่ะเฮ้ยแต่เสียดายอยากเห็น ulti ว่ะแม่งนานๆอัปเดตที กูเสียดายไม่เห็น ulti มันได้ไงวะ
<laughs> รอปีหน้าเลยพี่ <laughs> จบ
อืม
ปีหน้าปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าพี่ปีหน้า
กูขึ้นมาแล้วเว้ยมาดิกูขึ้นมาแล้วทำไมไอ้โคไก่แป๊บซี่มันอยู่ด้วยกันเหรอเฮ้ยสองคู่หูนี่มันไม่ตีกันเหรอวะไอ้เครื่องดื่มพวกนี้มันไม่ตีกันเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหวันนี้มา ปะอืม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 แล้วกูได้เสียงคุ้นๆกูได้เสียงคุ้นๆลงไปข้างล่างแล้วกูได้เสียงคุ้นๆว่าน้อง
ไม่รู้ คือว่าต่อย
<laughs> กูได้เสียงคุ้นว่ามองที่ไดแป๊บซี่เอ้ยโค้กไอ้สักกูพูดอืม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 
กู
กูผิวดิโทษทีน้องชายทำอะไร โทษทีนะพี่ผิวว่าน้อง เออ เอาขอบคุณครับเฮียแล้วกูหลบ
โอ้ยไม่ได้
เอ้ยนิ่มนิ่มนิ่มนั่นแหละเอ้ยพวกมันซี่มันต้องโดนปะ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 เออ กันเด่น
เออ
ยังไม่นอนสิบโมงเช้าอ่ะ
จริงเฮีย เฮ้ยตายกันดีทำไมวะโอ้ย
เออ อืม ขอบ้างนะพี่เออ
โอ้โห อย่าแล้ว
โดน
ที่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว
อืมนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ นี่ นี่ครับ
ไอ้มันต่อ combo ได้เออ
โอเวอร์ นี่ไง อ๋อ <chuckles>
ไอ้เหี้ยดูใจอย่างเดียวได้มันต่อ combo ได้
ขายืดออกมาเลย